Connecting to online service ลุ้นมันก่อนนะฮะ
มีคนโพสต์กันเต็มเลย
ว่า
ว่าเข้าไม่ได้
จริงปะเนี่ย นี่ไงเข้าไม่ได้
ลอง
ตายละ
สรุปยังไงเป็นที่ตัวเกมเหรอ
นั่นน่ะสิ เป็นที่ตัวเกมแน่เลยนะฮะ
พี เอส โฟร์ เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส
เอ ไอ เอส หรือเปล่า
เอ ไอเอส
ตายแล้ว
เหมือนจะเป็นที่ เอ ไอ เอส ครับเพราะเหมือนมีคนเมนว่า ใช้อย่างอื่นไม่เป็น
ต้องรีบแก้นะครับ ต้องรีบแก้นะครับ เอ ไอ เอส
ตอนรีคอมได้ได้รีเราเตอร์แบบ
เอ่อ ไม่ได้รีเลยครับ